นั่นมันจะเอาฟังพูดนะ มองมันจะ
เอา เดี๋ยววันนี้ก็ พามาชมนะครับคันใหม่ ทีมงานเจ๊ดาวครับหรือว่าทีมงาน สายหลอน ตอนนี้ก็มาถึงก็เช็คระบบครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลว พร้อมลุยงาน นะครับ ก็มาถึงก็ไปลงเรียบร้อยแล้วครับ พอดีวิ่งไม่ได้ อันนี้ก็กลับมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ เดี๋ยวพอเดี๋ยว
ทีนี้เป็น Hitachi แซด เอ็กซ์ นะครับ แซด เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่ เป็นเก่านอก
มอนบอก
ไวเทค โอ้ช่วงล่างก็ ก็ยังดีครับ ไวเทคกีนี่หกสิบบ่ ได้ไหม
หกสิบ
หกสิบไว้นี่
ห้าสิบ
ห้าสิบบ่ ไวเทค ห้าสิบบ่ แต่บางทีเหมือนจะใหญ่เนาะ ซื้อมาจากอำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นครับ
คนตำบลเมืองพล เป๊ะ อันเละ หนึ่งร้อยสิบ ถึงแล้ว
เครื่อง ซี บี จี บ่ ใช่ไหม ซี บี จี เครื่อง Isuzu เท่าไหร่นี่แปดแสน
น้อย
ซื้อในราคาแปดแสนถ้วนครับ Hitachi แซด เอ็กซ์ เก่านอก นะครับ เป็นรถเก่านอกคันนี้นะครับแต่ว่าซื้อต่อมาอีกทีครับ
มันยังกันใช่ มันโอ้อันนั้นเรียบ เป็นเป็นตรงล็อกกี้บ่นี่ล็อกกี้ชัดๆตัวนี่ ตรงล็อกกี้
ภายในภายใน ยังดีอยู่สวยอยู่ ติดฟิล์มใหม่นี่แจ๋วเลย ดามเฟรมนิดหน่อย เพิ่มความแข็งแรงของล้อนำ เป็นยังไงโอ้มีแต่น้ำนะด้านล่างเนาะ อืมโบรลัง
น้ำเลย อืม น้ำนั่น
ตะโกนอีก
น้ำ
เดี๋ยวได้เช็คได้เปลี่ยนก่อน
คือน้ำมันด้วย ร็อกกี้
นี่
ล้างใส่ ล้างใส่ ล้างใส่
เอาโซล่าล้างวะ
ยัด
นั่นเลยประหยัดก่อน ซื้อมาใหม่เนาะ
ของมันเก่า
ประหยัดไปก่อน ลงทุนไปเยอะแล้วล้างเอาก็พอ
เอาน้ำมันเครื่อง ล้างใส่ ไปใส่ได้แค่ไปก่อน
อืม เปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องกรองโซล่า กรองเครื่อง
มันให้ริก
ไฮเล็กยังใสอยู่ นี่ เจดาวดินด่วน โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ